สวัสดียามค่ำคืนครับผม ผจญภัยที่บ้านนอกวันนี้มา ปักเบ็ดอีกแล้วนะครับมาตอนคืนเพิ่งจับเขียดเสร็จ มากับ พรานแม็กนะครับ พรานแม็กเรามาใส่หมายริมคลองเหมือนเดิมทุกคนแต่ตอนนี้น้ำมันเพิ่มแล้วนะ เนี่ยแต่ก่อนตรงนี้มาไม่มีน้ำเลย แต่ไม่รู้จะมีปลาไหม เดี๋ยวลองดูครับไป หมายใหม่หมายใหม่ ไปทุกคน เดี๋ยวแฟนผมจะมาถึงก่อนนะ มากับมาตัวเนาะ มาไหมล่ะ เออมาคืออยู่ โอเคนี่ครับวิธีใส่ก็เกี่ยวค้างนะครับแล้วก็ ให้ขาเขาจุ่มไปในน้ำนะครับเนี่ยประมาณนี้อย่าให้เดี๋ยวประมาณอย่าให้ถึงครึ่งตัวนะเพราะว่าเดี๋ยว ตัวเขาจะลอยแล้วปลาไม่กินครับ ก็ประมาณนี้ทุกคน ผมขอใส่ก่อนเวลา คลิปวิดีโอผมมันไม่ค่อยสมบูรณ์ตอนจะใส่ให้ดูนี่แหละเพราะว่า ผมมีเวลาน้อยนะครับ ต้องรีบใส่ต้องไปรับแฟนอีก ต้องดูลูกอีกโอ้ยพอลูกอ่อนนะ ต้องขออภัยด้วยทุกคนมัน มันเวลาจำกัดจริงๆนะครับอาจจะดูเต็มๆได้ตอนไปตอนมายามเบ็ดหรือไม่ตอนมากูเบ็ดวันนี้มีมายามเบ็ดด้วยครับ นักกระลานไว้แล้วเดี๋ยว มายามเบ็ดด้วยกัน เดี๋ยวไม่พอไม่ต้องห่วงเลยเขียดเพียบ ข้างทางนี่เพียบเลย โอเค ใส่เบ็ดแป๊บนึงครับ สวัสดีตอนคืนครับมองยากไหมนี่ ดูทุกคน ผมพยายามจะทำให้มัน เห็นชัดนะเดี๋ยวผมลองหรี่ไฟแป๊บนึง อ่ะ นี่ นี่ครับตัวเท่านี้ก้อยนี่ทุกคน ติดซะแล้ว มากินเบ็ดผม ดู ไอช่อนเนี่ย <laughs> โคตรหมานเลยทุกคน โอ้แน่นอนจริงๆ ผมนึกว่าปลาเล็กกิน ปลาช่อนครับ แจ๋วหมานจริงๆทุกคน เสร็จแล้วแต้มหนึ่งไซส์นี้น่าประมาณสี่ห้าโลนะ สุดยอดจริงประมาณห้าโลได้ตัวนี้ครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมปล่อยดีกว่า ไม่กล้าไปกินครับกลัว กลัวจะแย่งกันทั้งกินทั้งหมู่บ้านกลัวจะกินไม่หมดเลยเดี๋ยวปล่อยดีกว่าครับทุกคนใส่เหยื่อใหม่ โอเคครับตอนนี้ก็ ปักเบ็ดเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เดินดู นิดนึงตรงนู้น นะครับก็ ไม่มีอะไรเหยื่อหมดไปคันเดียว ครับวันนี้มาใส่เบ็ด หมายเดิมทุกคนแต่ว่าเพิ่มเติมคือผมเดิน เดิน survey ดูรอบๆนะตอนนี้คือน้ำเต็ม แทบจะทุกพื้นที่นะครับ แล้วก็ตะกี้ ก็ได้ปลาตัวหนึ่งตัวท่านก้อยนะปลาช่อน ไม่พอ <laughs> ดึงเบ็ดยึกยึกยึกผมนึกว่าอะไรนึกว่า นึกว่าปูกินเขียดนะที่ไหนได้เป็นลูกปลาช่อนนะเสียดายเป็นตัวใหญ่เท่าแขนนี่อื้อหือ เจ๋วมากเลยโอเคก็เดี๋ยวนั่งพักสัก ครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งนะครับพักเหนื่อย ไม่มีโมเมนต์นี้นานแล้วทุกคน ปกติจะใส่เสร็จก็กลับบ้านไปดูลูกนะครับตอนนี้พอดี มากับหลานมีเพื่อนมีอะไรด้วยก็เลยเออ งั้นอยู่ยานสักรอบสองรอบครับ ตอนนี้ก็เพิ่งใส่เสร็จ เพราะว่าตอนหัวค่ำนี่คือใส่ ได้ประมาณสิบกว่าหลัง เบ็ดประมาณยี่สิบ ยี่สิบนิดๆครับยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกหลัง ก็ใส่ได้ประมาณสิบกว่าหลังครับแฟนก็โทรมาบอกว่าใกล้ถึงแล้วผมเลยต้องขี่ พาหลานกลับบ้านก่อนไปรับแฟนแล้วก็เพิ่งมาใส่เนี่ย เดี๋ยวรอดูอีกรอบนึงรอบสองรอบนะครับว่า จะมีแต้ม ติดไม้ติดมือกลับบ้านไหม นะครับตอนนี้ขอนั่งพักก่อน เหนื่อยเดินจนขาล้าเลยทุกคน พักก่อน สวัสดียามเช้ายามเช้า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  ครับทุกท่านครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับมากรูเบ็ดนะครับทุกคน โอ้ไม่กินเบ็ดนะฮะพาไม่กินป่าไม่กินเบ็ดเลยทุกคน อ่ามากับ พรันแม็กนะครับพรันแม็กไปนู่นแล้ว มากับหลานนะครับ อ่าไป ไปลุ้นกัน เบ็ดประมาณยี่สิบกว่าหลังครับแต่ว่าผมใส่ไกลอยู่นะ อยากให้ครอบพื้นที่มีเต็มบิ่งนี้ทุย บิ่งนี้นะครับ พื้นที่ตรงเนี้ย มันใส่มันเกือบสิบหลัง ลุ้นกันดีกว่า นี่ทุกคนดูน้ำ น้ำมาแล้ว มาครั้งก่อนคือน้ำไม่มีน้ำเลยนะที่ผมถ่ายให้ดู แห้งกัก มาครั้งนี้น้ำมาแล้วทุกคน แต่ว่ายังไม่เต็ม คันนี้โอ้โห เขียดลอย โอ้ไม่ใช่เขียดลอย เออเขียดลอย เขียดตายด้วย ไม่ติดอ้นเอ้ยมืดอีกแล้ว ไม้ก็ดี โอ้โห นิ่งอีกแล้วครับทุกคน ไม่ติดเออ ทุกคน เหมือนข้างหน้าจะมีเฮเว้ยทุกคน ข้างหน้าจะมีเฮ ตรงไหนวะ ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ย โอ้ยโอ้ย ติดแล้วติดแล้วอยู่ในนอน อุ้ยปลาอะไร ดูเบ็ดโค้งเลยคน โอ้ย จัดการก่อนตัวผมไม่ใหญ่หรอกมั้งเสียงตีเบาๆ แต่ติดก็ดีแล้วครับ โอ้ย คงยาก ติดกันไปแล้วโอ้ย โอ้ย โอ้กบ ไอ้บ้าเอ้ยกบ กบครับทุกคน โอ้โหเบลอเลย โอ้ดูทุกคน สุดยอดเดี๋ยวหาขางครับ อือ เรานึกว่าติดป่า ไปต่อครับ ไปต่อไปต่อโอ้เดินยากนี่มันรก โอ้ปลาไม่มาเลยทุกคน นี่ก็ไม่ติดครับแต่นี่เดียวหมด โอ้บรรยากาศตอนเช้าๆครับทุกคน ทุ่งนาแสนสวย ปลาก็มีนะแต่ปลาไม่กิน หืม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  อันนี้คือ โอ้ไอช่อนครับโดนกระปูเด็ก โอ้ติดไอช่อนมาแล้วทุกคน ผมต้องรีบเอายกขึ้นมาเพราะกระปูกินอยู่ โอ้โห ตัวไม่ใหญ่นะครับแต่ว่า เสียดายครับ ตายก่อน สองแต้มครับ เดี๋ยวไปดูโซนข้างบนกันครับ อีกประมาณเจ็ดแปดหลัง ถึงนะครับทุกคน ดูน้ำเต็มนาเลยครับ แต่ตรงนี้เขาไม่ได้ทำนะเพราะว่าเป็นอยู่ขาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน้ำกระเพื่อมทุน โอ้ ไม่ได้กระเพื่อมตรงเบ็ด โอ้ปลา โอ้ยนึกว่าปลาติดเบ็ด ดู เป็ดโค้งธรรมดาเลย เบ็ดนิ่งเลยโอ้ผมนึกว่าปลาติดเบ็ด เฮ้ยหลอกกันได้ต้มโดกันเลย ดูนั่นแหละ มาตีตรงนั้นนะโอ้ผมนึกว่าปลาติดเบ็ดแล้ว โอ้ย เสียใจโดนหลอก โอ้โหนิ่งครับ แม่ คันนี้นิ่งครับ ไม่ติดฮะ ไม่มีปลาไงวะ ไม่ปลาไม่กินเบ็ด ไอ้ตรงนี้เมื่อคืนนี้ก็ได้ตัวหนึ่ง <laughs> ตัวเล็ก โอ้ สภาพ ปลาช่อนเล็กกิน ช่อนใหญ่หายไปไหนหมดไม่กิน เฮ้ย ติดปลาทุกคน ปลาอะไร ไอช่อนแน่นอนเลยตายแล้ว โอ้ช่อน ช่อนใหญ่ ไซส์กี่ขีดนี่ โอ้ น่าเดินยากนิดนึง คันนี้ไม่กิน ตรงนั้นมีคันหนึ่งแต่ เงียบเหลือเกินทุกคน ไม่มีน้ำก็เพื่อไม่มีอะไรเลย โอ้โหตรงนี้ไม่ติด มีปะมีเบ็ดอยู่ตรงนี้อยู่ ไม่ติด ตรงนี้เมื่อคืนผมดึงออกนะครับ ดูทรงเงียบๆก็เลยเอ๊ะไม่เอาดีกว่า ตรงนี้อีกสองสามหลัง เหมือนกันอีกสองสามหลังเลย โอ้ปลาไม่ได้ยินเสียงปลาตีดีกว่า ไม่เร้าใจมันไม่แบบ นี่เลยอะ โอ้โห เบ็ดตรงเดียว เมื่อคืนเห็นดึงเบ็ดไปครั้งหนึ่ง เปลี่ยนเหยื่อ ไม่กินเฉยเลยทุกคน ไม่ติดครับ นี่เขากู้ อันนี้ก็ ไม่ติด อีกสองหลัง โอ้โหตรงเดียว โอ้ดิ้นเดียวเดียวเดียวอยู่เลย ตายแล้ว เฮ้ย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 น้ำกระเพื่อมเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ติดครับ โอ้ย โอ้ไอช่อนครับทุกคน ไอช่อนไอช่อน โอ้ยใสใสใช้ได้เลย ใสใหญ่ใช้ได้ครับ โอ้เดี๋ยวรุดเดี๋ยวรุดเดี๋ยวรุด โอ้ย ไม่ใช่ได้ใหญ่เหมือนนี่หว่า โอ้ยเดี๋ยวมันตัวนึงทุกคนตรงนี้ ดูเบลอเลย โอ้มาอีกแล้วนี่มันต้องตีอย่างนี้ทุกคน มันจะร้าวใจโอ้โห ยอด ดูครับโอ้โหเกี่ยวเกาะตาไม่หลุดครับ สี่แต้มทุกคน โอ้หมานหมานหมานทุกคนหมาน ยอดสุดยอด นี่ครับวิธีการก็คือเอาปลาใส่เข้าไปในถุงถุงเก็บปลาแล้วค่อยปลดนะครับอย่าไปปลดข้างนอกนะทุกคนเดี๋ยวก็ ปลาดิ้น หลุดอีกเสียดายอีก โอ้มันหมานทุกคน แจ๋วแจ๋ว ตรงนี้อีกแล้วทุกคน โอ้ เสียงปลาตีครับเฮ้ย เฮ้ยอะไรติด โอ้ยอีช่อนครับ โอ้ย ดูมันดึงไอ้ตรงนี้แหละที่เคยได้ช่อนใหญ่ครับ หมานอีกแล้วหมายเดิมครับทุกคน เลือกใส่หมายเดิมครับ ไอ้ โอ้ยติด ลื่นครับโอ้โห โอเคทุกคน นี่ครับ โอ้ใสใหญ่ใช้ได้เลย สวยใสกำลังสวยนะครับ หมานหมานหมานทุกคน โอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้ยสนมคลัง นี่เราไม่แห้วแล้วนะครับ หลังจากเราแห้วมา สี่ห้าหมายสี่ห้าที่แล้วนะฮะ โอ้สนอม หมายเดิมครับ ครั้งก่อนผมปักไปฝั่งนู้น ปักจากนู้นไปนี่ครั้งนี้ปักจากนี้ไปนี่ครับ แต่ก็หมายมันหมันเหมือนเดิม อีกสองคันทุกคน ไปดูกันครับ เอ้ยสามคันดีกว่า ปักตรงนี้ที่หนึ่ง นี่ มีใช่ไหมโอ้ไม่มีครับไม่ติดครับ ตรงนี้ไม่ติด หมดครับ เพิ่มอีกสักแต้มสองแต้มไหม ปักไว้สองหลัง จะหมานทั้งสองหลังเลยหรือเปล่าครับ โอ้ย ปักไกลก็ค่อนข้างจะเหนื่อยทุกคน เดินไกล โอ้ลงเป็นน้ำอีกแล้ว โอ้ไม่ติดครับ เหยื่อหมดครับ อันนี้เหยื่อหมด ไปคันหนึ่ง ขอให้ได้ตัว ขอให้มีแต้ม ขอให้มันหมาน ทำลายอาถรรพ์นี้ได้ เฮ้ย โอ้ น้ำไม่กระเพื่อมทุกคน ถ้าน้ำไม่กระเพื่อมก็จบแล้วครับ โอ้โห ไม่ติดครับโอ้โหเชือกลอยขึ้นมาบนเลย หมายนี้ครับ โอ้โหดูขึ้นเนี่ยฮะ โอ้น่าทำเบ็ดลาวใช่ไหมเลย อ่ะทุกคน ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ เอ้ย ครบหมดแล้วนะครับตั้งยี่สิบกว่าหลัง วันยี่สิบห้าหลังนะครับ ได้มาห้าแต้ม นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เกินคาดนะครับเพียงแต่ว่า ไอ้สองแต้ม <laughs> อาจจะเล็กไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าถือว่าโอเคครับ โชคดีได้กบมาอีกตัวหนึ่ง นะฮะแล้วก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยครับ แล้วก็ทุกๆคลิปนะครับ ฝากเอ่อคนใหม่ก็ฝากกดติดตามแล้วก็ลืมกดกระดิ่งนะครับถ้าชอบแนวผจญภัยแนวหากิน แบบบ้านๆแบบนี้นะครับ มีคลิปให้ลง เรื่อยๆนะครับผมก็ ทราบก็คือผมเป็นพ่อลูกอ่อนก็บางที อาจจะติดดูลูกแต่วันไหนลูกงอแงอาจจะไม่ได้มาปักเบ็ดแต่ส่วนมากก็ก็จะมาแหละฉีกเวลามาจนได้นะครับ เพราะว่าผมอยากทำคลิปอยากมาหาปลาอย่างนี้มันช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ เหลือก็เอาไปขาย นะครับผมก็ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผลักดันให้ถึง หนึ่งพัน ซับไวๆนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ